ความคิดเห็นนะคะของพรรคเพื่อไทยนะคะต่อการ กระทำของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ดูเหมือนว่าจะถ่วงเวลาการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะคะ ทั้งนี้นะคะพรรคเพื่อไทยนะคะก็หวังที่จะเห็นความคืบหน้านะคะของคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะ ให้สามารถเดินหน้าพิจารณารายละเอียดของมาตราต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐสภานะคะโดยเฉพาะในการประชุมในครั้งหน้านี้นะคะโดยเราหวังว่า พรรคประชาธิปัตย์จะไม่ดึงเรื่องให้ล่าช้าออกไปมากกว่านี้นะคะด้วยการตั้งแง่หรือว่าตั้งเงื่อนไขต่างๆทั้งที่ขณะนี้นะไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงในประเด็นเหล่านั้นนะคะ ทั้งนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าท่านนะคะคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อขณะนี้ผลออกมาว่ารัฐสภานะคะมีมติด้วยคะแนนเสียง อย่างท่วมท้น สามร้อยเก้าสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงนะคะเพื่อเห็นชอบนะคะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยก็หวังว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะจะยอมรับมติของรัฐสภา แล้วก็แสดงความมีน้ำใจนักกีฬานะคะซึ่งหากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ท่านมีความจริงใจในการเข้าร่วมกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงนะคะก็ควรที่จะให้ความร่วมมือ กับคณะกรรมาธิการ พิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะ ในการประชุมครั้งหน้าตามที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการนะคะคือท่านสส สามารถแก้วมีชัยสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะคะพยายามที่จะผลักดันให้กระบวนการเดินหน้าไปได้นะคะแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ร่วมอยู่ในคณะกรรมาธิการด้วยเนื่องจากพวกท่านนะคะยังคงดื้อดึงค่ะที่จะพูดวนเวียนอยู่ในประเด็นเก่าๆนะคะที่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนะคะ อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งๆที่เราได้ผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วนะคะ แต่ท่านก็ยังไม่ยอมรับความจริงค่ะ ท่านยังคงพูดจาซ้ำซากนะคะจนทำให้เสียเวลาในการพิจารณาในประเด็นดังกล่าวอยู่หลายชั่วโมงด้วยกันนะคะ อันที่จริงท่านควรที่จะยอมรับความเป็นจริงได้แล้วว่าขณะนี้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่ว่าจะถูกใจท่านหรือไม่ก็ตามนะคะซึ่งในความเป็นจริงหากท่านนะคะไม่เห็นด้วยกับประเด็นใดนะคะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะคะในระหว่างที่มีการพิจารณาในรายละเอียดของแต่ละมาตราอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะข้อเรียกร้องสามท่านทั้งสามข้อของท่านนะคะในเรื่องที่ เรียกร้องให้ ไม่ต้องการให้มีการแตะต้องแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์นะคะหรือว่าหมวดที่เกี่ยวข้องกับ ศาลหรือว่าองค์กรอิสระนะคะ ท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะคะในช่วงที่มีการพิจารณารายละเอียดของแต่ละมาตรานะคะเมื่อ มีการพูดถึงมาตราที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระหรือว่าศาลที่ท่านต้องการที่จะ กดดันให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลออกมาแสดงท่าทีทั้งๆที่ท่านก็ทราบดีนะคะว่าขณะนี้ มันไม่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลนะคะในการที่จะต้องออกมายืนยันในเรื่องนี้แต่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ พิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐสภานะคะแต่ที่ท่านพยายามที่จะหยิบยกประเด็นดังกล่าวมาตั้งเงื่อนไขในเวลานี้นั้นนะคะเรากำลังสงสัย ว่าที่จริงแล้วเป็นเพราะท่านมีเจตนาที่จะต้องการขัดขวางกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เท่านั้นใช่หรือไม่นะคะ ขณะนี้นะคะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าการวางกรอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนะคะไม่ใช่เรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ออกมาแสดง ท่าทีนะคะ เพราะว่าท่านสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เองก็ร่วมเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วยแล้วนะคะเราก็อยากจะเรียกร้องขอความร่วมมือค่ะให้ท่าน ให้ความร่วมมือนะคะกับคณะกรรมาธิการเพื่อให้เราสามารถที่จะเดินหน้าไปได้จะได้ไปหารือกันในเรื่องของคุณสมบัติของสสรหรือว่าที่มาของสสรนะคะทั้งนี้นะคะเพื่อให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเดินหน้าได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะนอกจากนี้เราก็อยากจะขอความร่วมมือนะคะว่าถ้าหากว่าท่านสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มีความจริงใจกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงนะคะก็ขอให้ท่านนะคะได้ช่วยไปพูดคุยทำความเข้าใจ กับองค์กรหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นเครือข่ายของท่านด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะพวกท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าการแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยของท่านนั้นนะคะควรที่จะอยู่ในกรอบของกฎหมายและควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการ ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะเห็นได้ชัดเจนนะคะจากกรณีความรุนแรงที่เริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะจากกรณีที่มีการทำร้ายร่างกายของท่านอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีความเป็นห่วงและอยากจะเรียกร้องความร่วมมือจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ